สาธุฟังเด้อแม่พี่เอ้ยอยู่บ้านใดเมืองใดประกอบธุรกิจอยู่ในน้ำก็ดี บนบกบนอากาศ ถ้าได้ยินเสียงสะไนเป่าเป็นเสียงสัญญาณ ให้เทวดาฟ้าดินรับรู้รับทราบแล้วขอให้ไปฮอดไปถึง FC ทุกท่านทุกคน ผู้ที่อุปการะอุปการี สร้างน้อยสร้างใหญ่ก็ดี ขอกุศลผลบุญ ชีวิตของช้างทุกเชือก ทุกดวงแก้วดวงใจ ทุกดวงวิญญาณ ให้ไปซอยอุปถัมภ์ค้ำชู FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้ออย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าป่วย อย่าจน อย่าเฒ่า อย่าแก่ มีพลานามัยแข็งแรง หูแจ้ง หูทิพตาทิพเด้ออยู่มั่นขวัญยืน ให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทุกภพทุกชาติให้มีเงินถึงร้อยล้านพันล้าน ให้มีบ้านเก้าชั้น10ชั้น ทุกท่านทุกคน FC ผู้ใจบุญสุนทาน เป็นดวงแก้วดวงใจเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับควานช้างชาวช้างทุกท่านทุกคน ขอกุศลผลบุญ ในมื้อนี้ ได้ทำคุณงามความดีประชิประชะสร้างก็ดี แยกสร้างน้อยก็ดี ขอบุญกุศลกับพญาช้างทุกเชือก ไปช่วยอำนวยอวยชัยให้ FC แฟนคลับทุกท่านทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญเด้อนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวย ให้ถูกทั้งหวยให้รวยทั้งเงิน ให้เลี้ยงช้างน้อยช้างใหญ่ช้างโตตลอดชีวิตทุกภพทุกชาติขอให้ได้เลี้ยงช้างตลอดไป ขอกำลังใจจาก FC ทุกท่านทุกคนทุกนามทุกรูป ทุกองค์ทุกนามช่วยสนับสนุนและก็ช่วยเลี้ยงอาหารช้าง ลูกช้างไว้ให้ลูกให้หลานได้ชมได้ดูต่อไป ในอนาคตข้างหน้าทุกท่านทุกคนด้วยเถิด
โอ้มากุ้ยหนังลึกทายอ้อย
ครับวันนี้นะครับมารับแจกสับปะรดนะที่บ้านขุนไทรทองนะครับพอดีนะครับก็แวะมาที่เยี่ยมนะครับน้องช้างนะครับ วันนี้นะครับมีคุณตานะครับ มาทำพิธีนะภาษาช้างแยกลูกช้างนะครับ
ขอให้เป็นสุขความเจริญเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนรอดจากโรคโควิดรอดจากโรคบาปพญามารรอดจากตะปู
สวัสดีครับ วันนี้นะครับตอนนี้น้องพ่อพลายทองคูณนะครับก็มาอยู่ที่ ข้างวัดนะครับข้างวัดบางกะตานะครับ ก็ไป มาจาก บางครุนะครับเพื่อที่จะผ่านทางเส้นนี้นะครับไป รับแจกสับปะรดนะครับของเขตนิจันทร์นะครับสำหรับของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับแล้วก็แม่ผู้ทรัพย์นะครับ ได้ลงทะเบียนนะครับได้ลงทะเบียนอยู่ วัดบ้านขุนไทรทองนะครับ วัดบ้านขุนไทรทองซึ่ง ทางฝั่ง ด้านนู้นนะครับไป ฝั่งธนบุรีนะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ ครับอยู่นะครับ ทางสะพานนะครับ ทางไปนะครับ ก็มา เรื่องนะครับไปน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม ซึ่ง ตอนนี้นะครับ ก็เป็นวันแรกครับเป็นวันแรกที่มารับแจกเนื่องจาก วันก่อนๆนะครับไม่ได้มานะครับไม่ได้มาเพราะว่าเส้นนี้น้ำท่วมนะครับต้องอ้อมนะครับต้องอ้อมไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือฝั่งสตึกเลยนะครับ ฝั่งสตึกเลยนะครับก็เลยระยะทางไกลนะครับไกลก็ไกลก็เลยสร้างเส้น นะครับ แห้งแล้วนะครับทางก็สามารถที่จะ ไปได้ นะครับ ฝั่งนี้นะครับน้ำยัง ลงอยู่นะครับ ก็เน่าแล้วนะครับเน่าแล้วว่าน้ำท่วมนะครับ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่ง นะครับซึ่งวันนี้นะครับได้ นำรถกระบะมานะครับไปรับแจกสับปะรดนะครับ นี่นะครับถึง บางทะลุแล้วนะครับถึงบางทะลุแล้วนะครับ รับแจก ผ่าน นะครับ บริเวณที่ช้างตกผ่านนะครับมาอยู่ร่วมกิจกรรมนะครับน้ำก็ยังท่วมนะครับยังท่วมล้นตลิ่งอยู่นะครับ นะครับ น้ำนะครับยังล้นตลิ่งอยู่เลยนะครับสาด ปูประกำนะครับ แล้วก็ศาลปู่ตาบางคนนะครับ ก็ยัง เข้าไปไม่ได้นะครับน้ำยังท่วมอยู่ สำหรับทาง ก็สามารถที่จะผ่านสัญจรได้นะครับ นะครับก็จะขึ้นนะครับข้ามสะพานนะครับ นี้ไปนะครับก็จะเป็นเขตนะครับ เขตชุมพลบุรีแล้วนะครับ นี่นะครับสะพานนะครับแม่น้ำวังทะลุนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เข้าเขตชุมพลบุรีนะครับเขตชุมพลบุรีนะครับนี่นะครับ เราแจกสับปะรดก็ไกลหน่อยนะครับไกลหน่อยเนื่องจากช่วงหนึ่งนั้นนะครับก็ยารักษาตัวอยู่นะครับ ก็ได้นะครับฝากยื่นเพจนะครับ ก็มาฝากให้กับ ที่ ชุมพลบุรีนะครับ ไป ชุมพลบุรีนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับ มาถึง บ้านนะครับ บ้านขุนไทรทองนะครับ เรียบร้อยนะครับถึงแล้วตอนนี้นะครับ ต้องมารับแจกครับโอ้โหดูช้างเยอะมากนะครับที่นี่นะครับ นี่นะครับ โฮมสเตย์บ้านขุนไทรทองนะครับ นี่นะครับนี่ก็คือบ้านขุนไทรทองนะครับตอนนี้นะครับ ที่บ้านขุนไทรทองนะครับ เราไปดูนะครับรถนะครับว่า จะมีช้างนะครับมารับแจก นะครับเยอะนะครับกี่เชือกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับโฮมสเตย์นะครับ บ้านขุนไทรทองนะครับ นี่นะครับมีสระน้ำนะครับ สระน้ำช้างด้วยนะครับจุดข้างหลังนี้นะครับ ตอนนี้นะกำลังหา ที่ลงสับปะรดอยู่นะครับ ปกตินะครับ จะลงในโรงเรียนนะครับ แต่ว่ามาวันนี้ไม่เจอนะครับ ไม่เจอ นี่นะครับ นี่นะครับสระนะครับสระน้ำช้างอยู่ตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวต้องไปถามนะครับไปถาม คนในนี้ก่อนนะครับ ว่าสับปะรดนะครับของทางเพจจันนะครับมา ลงที่ไหนนะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนนะครับ ลงในโรงเรียน แต่ว่าโรงเรียนได้เปิดเรียนแล้วนะครับ น่าจะเปลี่ยนที่ได้ลงนะครับ ครับมาถึงแล้วนะครับ รถนะครับที่บรรทุกต้นสับปะรดนะครับมาแจกให้กับชาวช้างนะครับ ได้ คะแนนสนับสนุนนะครับจากทางเพจไอจันนะครับที่มาช่วยบรรเทาทุกข์นะครับให้กับช้างตกงานนะครับตอนนี้นะครับก็กำลังนะครับชาวช้างตกงานนะครับก็กำลังช่วยกันลงนะครับลงต้นสับปะรดอยู่นะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนนะครับได้ลงที่โรงเรียนนะครับลงที่โรงเรียนนะครับ แต่เดี๋ยวนี้นะครับเปลี่ยนที่ลงนะครับเปลี่ยนที่ลงนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับมาถึงแล้วก็กำลังลงนะครับ กำลังลงได้5กองนะครับ5กองนะครับช้าง26เชือกนะครับในรถนี้นะครับจะได้กินได้ทาน26เชือกนะครับสำหรับ ของช่องพ่อพลายทองคูณนะครับก็ได้2เชือกนะครับ ก็ได้ของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับแล้วก็ของแม่คูณทรัพย์นะครับ นี่นะครับวันนี้นะครับก็น้องมาช่วยลงนะครับน้องมาลงแทนนะครับเนื่องจาก ควานนะครับก็ยังเจ็บขาอยู่นะครับเนื่องจากไปเตะโดนไม้นะครับ เพราะว่า สับปะรดนะครับก็จะมีทั้งดินมีทั้งฝุ่นนะครับแล้วก็เป็นหนามนะครับ เดี๋ยวนะครับขึ้นไป ดึงลงนะครับขึ้นไปลงสับปะรดนะครับเดี๋ยวจะปักเกรงว่าจะติดเชื้ออักเสบอีกนะครับ นี่นะครับ ต้นสับปะรดนะครับ อันหนึ่ง6ล้อเลยนะครับ6ล้อคันใหญ่เลยนะครับซึ่งคันนี้นะครับที่ไปรับ พ่อใหญ่มานะครับจากโรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับที่ กลับมาจากกำแพงแสนนะครับแล้วก็มาอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คือคันนี้นี่เองนะครับซึ่งเป็นของญาติพี่น้องนี่นะครับก็ครั้งนั้นนะครับ เจ้าของรถไม่ว่างนะครับก็เลย ขับเองเลยนะครับขับเองนะครับ ที่ไปรับพ่อใหญ่มานะครับเดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับรอบๆนะครับมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเลยนะครับสำหรับวัดนี้นะครับวัดบ้านขุนไทรทองนะครับ นี่นะครับเป็นโบสถ์นะครับโบสถ์ที่ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ นี่นะครับบริเวณรอบๆนะครับ บริเวณวัดนะครับน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมก็จะขึ้นท่วมมาถึงนี่เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็พี่น้องชาวช้างนะครับช่วยกำลังช่วยกันลงนะครับเพื่อที่จะนำ ได้นำต้นสับปะรดนะครับไปให้กับชาวช้างนะครับกับช้างของตัวเองได้กินได้ทานนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ